สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆกันค่ะ เมนูผัดผักรวมกันค่ะ ใส่หมูนะคะ เรามาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้าง มีใบโหระพาค่ะ หลังฝนตกใบละใบโหระพาข้างบ้านสวยมาก กระเทียมค่ะ กระเทียมทุบๆนะคะ ผักรวมค่ะ มีถั่วลันเต้า ข้าวโพด แล้วก็แครอทค่ะ นี่เป็นหมูค่ะ เป็นหมูชิ้นกับหมูสับรวมกันค่ะ ส่วนสีฟ้านี้คือถ้วยน้ำซอสที่เราจะเตรียมก่อนนำผัดค่ะ น้ำซอสของเรามีอะไรบ้าง น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายไม่ได้ขัดนะคะ น้ำตาลทรายธรรมชาติ ผงชูรสค่ะ นิดหน่อย ซอสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ เราจะไม่ปรุงรสเข้มข้นมากนะคะ รสชาติเบาๆค่ะ เครื่องปรุงและวัตถุดิบของเราก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปผัดผักกันเลยค่ะ
เขาก็ไม่
ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไป ใส่หมูสับหมูชิ้นของเราลงไปเลยค่ะ ผัดให้หมูสุกค่ะ เราจะไม่ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ กันไหม้ค่ะ แล้วผัดให้สุกนะคะ จนหมูแห้งนะคะ น้ำในหมูแห้งค่ะ
เดี๋ยวเช็คของกินมีหมดเลยด้วย เห็นไหมเห็นไหม
จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ
อืม
กระเทียมที่เราทุบๆนะคะ ไม่ละเอียดมาก ผัดจนกระเทียมหอมค่ะ หอมกลิ่นกระเทียมเจียวเล็กน้อยค่ะ ได้กลิ่นกระเทียมหอมแล้วนะคะ
ต้อง stop ไหม
เจียวจนกระเทียมของเราหอมแล้วเราก็จะใส่น้ำซอสที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ
อืม
นี่ค่ะ นี่คือน้ำซอสที่เราเตรียมเมื่อสักครู่นะคะ ใส่ลงไปเลย ในขั้นตอนนี้นะคะ การทำน้ำซอสไว้ล่วงหน้าจะช่วยประหยัดเวลาไว้ด้วยค่ะ รสชาติทุกอย่างถูกปากแล้ว ผัดให้สุกค่ะ กลิ่นหอมเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักของเราลงไปเลยค่ะ ถั่วลันเตาข้าวโพดแล้วก็แครอทหั่นเต๋าค่ะ เมนูง่ายๆ ทำกินง่ายๆกันค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมนูผัดผักเป็นอะไรที่ง่ายๆมากๆ แล้วก็ผัดยังไงก็อร่อยค่ะ ไม่ต้องให้รสเข้มข้นมากค่ะ เอารสชาติแบบพอดีพอดีค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบโหระพาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ผัดแค่นี้ก็เป็นอันอร่อยแล้วค่ะ แต่ว่าที่บ้านชอบกลิ่นของโหระพาลงไปด้วย แล้วเป็นช่วงที่ฝนตกนะคะ ก็มีใบโหระพาออกเยอะแยะเลยค่ะ ก็เลยจัดลงไปนิดนึงค่ะ ไม่นิดละค่ะเยอะเลย ที่บ้านชอบโหระพาชอบกลิ่นสมุนไพรค่ะ ใส่ลงไปก็จะชูรสชูกลิ่นได้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ
คำนี้
เมื่อผัดได้ที่แล้วนะคะ ถ้ากลัวกระทะไหม้นะคะ เติมน้ำลงไปได้ค่ะ น้ำแห้งนิดนึงก็เติมน้ำได้ค่ะ หลังขั้นตอนสุดท้ายนี้นะคะ สุกได้ที่ก็ใส่โหระพาลงไปเลยค่ะ เห็นโหระพาแล้วอยากกินผัดหอยลายเลยค่ะ เป็นอะไรที่อร่อยมาก ผัดโหระพาใส่หอยลาย ผัดหอยลายใส่โหระพาค่ะ หอมมากเลยค่ะ
เออ
ในขั้นตอนใส่โหระพาเราจะไม่ผัดนานนะคะ ผัดแป๊บเดียวให้ผักยุบก็พอแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาก
ชัดไหม ชัดไหม เดี๋ยวเราก็จะ
ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ปิดไฟ มาโอเค
หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เห็น
มาดูหน้าตากันค่ะ ผัดผักรวมนะคะ
ต่อไปก่อน
ผัดผักรวมใส่หมูชิ้นหมูสับนะคะ แล้วก็ เพิ่มกลิ่นหอมของผักด้วยโหระพาค่ะ
ชื่อถึง
ขอบอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยมาก เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดผักรวมในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ